มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เลยนะ
ครับมาจาก
ตีมาจากบุรีรัมย์เลยตั้งใจมานี่โดยตรงเลยหรือว่ายังไง
ครับตั้งใจมาที่เลยครับ
สวัสดีครับครับมาเจอกันอีกแล้วครับกับช่างเล็กนะครับ เคสนี้ก็มาจากบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นะครับ FC บอกมาจากบุรีรัมย์นะครับใกล้ๆไม่มีแล้วมาแต่ไกลๆมียังมีมาใกล้ๆเข็ดหมดแล้วครับ <laughs> ใกล้ๆแถวนี้ไม่มีแล้วครับมาแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับต่างจังหวัดนะครับโดนหลอกมาจนได้นะครับแถวนี้เขาไม่กล้าเข้ามาแล้วเขาเข็ดหมด <laughs> นะครับว่าไปนะครับก็เคสนี้นะครับก็อาการเติมแก๊สไม่เข้านะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ก็เป็นงานพวก LPG ซะเยอะนะครับงานแก้ไขงาน service งานซ่อมแซมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันแรงเหลือเกินนะครับก็คนก็หันเหมาใช้แก๊สบอกไม่ไหวแล้วนะครับเลยใช้น้ำมันไปวันสองวันจะตายนะครับค่าน้ำมันแพงมากนะครับก็หนีมาใช้เชื้อเพลิงที่ถูกกว่านะครับก็คือเชื้อเพลิงทดแทนก็คือ LPG นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ NGV ก็รู้สึกว่าจะลดลงนะครับก็หลายที่ก็คงจะปิดตัวกันไปเยอะเหมือนกันนะครับ จะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับก็เคสนี้มาจากนั่นนะครับบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์บอกว่าอาการเติมแก๊สไม่เข้านะครับทั้งที่แก๊สก็หมดแล้วนะครับแก๊สหมดถังเกลี้ยงเลยนะครับแต่เติมแก๊สไม่เข้ามันเป็นอะไรใช่ไหมมันมีอะไรไปอุดอยู่หรือเปล่ามันเหมือนเติมไม่เข้านะครับ ก็ลองเปิดถังดูนะครับเปิดดูก็ไม่มีอะไรนะในถังก็โล่งครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเติมแก๊สไม่เข้านะครับสาเหตุเกิดจากอะไรมาดูกันครับ อันนี้เจอเจ้าของรถแล้วครับตัวจริงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงครับวันนี้มาถึงนี่เลย
ก็พอดี ค้นหาใน Google แล้วก็ดู YouTube ของเฮียได้ลงไว้อยู่ก็ เห็นก็ดีพอดีว่าเติมแก๊สไม่เข้า ก็เลยมาร้านเฮียเลยแต่เช้าครับวันนี้มาจากบุรีรัมย์ครับผม
ถอดแมสก็ได้มันไกลกันไม่เป็นไรจะได้เสียงชัดเจนโอเค
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เลยนะ
ครับมาจากบุรีรัมย์เลย
คันนี้เป็นแท็กซี่บุรีรัมย์เลยเหรอ
ใช่ครับผม
ตอนนั้นที่นี่สตาร์ทเท่าไหร่รถสตาร์ทมิเตอร์สตาร์ทเท่าไหร่
40 บาทครับ
สตาร์ท40 บาท
ครับ
อ๋อ40 บาทก็ถือว่าโอเคนะแล้วแถวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาการนี้อาการของพี่จริงๆแล้วมันเป็นอะไร
ก็ มันก็เติมแก๊สไม่เข้าเฉย
เติมแก๊สไม่เข้าแก๊สหมดแล้วก็เติมไม่เข้า
ๆใช่
ใช่นั่นแหละถูกต้องแล้วผมก็เช็คเจอแล้วแหละว่าเติมแก๊สไม่เข้าอาการเกิดจากอะไรนั่นแหละวาล์วมีปัญหานะครับแล้วทางนู้นทางช่างแถวนู้นเขาดูให้ยังเข้าไปบ้างยัง
ไม่มีเลยครับไปก็ไม่มีช่างที่ว่าเฉพาะทางจริงๆครับเขาก็จะ
เคยเข้าไปดูแล้วใช่ไหมทำไม่ได้
ให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อย่างเดียวแหละครับแต่ว่าของร้านเฮียนี่โอเคซ่อมเฉพาะจุดซ่อมได้ครับ
อืม อืม
ก็ดีครับผมจะได้ประหยัดเยอะครับ ครับผม
<laughs> ครับอาการเติมแก๊สไม่เข้านั้นสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับก็ตอนนี้นะครับสังเกตไหมครับว่านี่ฮะแก๊สหมดแล้วนะครับแต่ว่าเกจวัดระดับยังเต็มอยู่เลยนะครับยังโชว์เต็มอยู่เลยโชว์ full อยู่เลยนะครับแสดงว่าอาการนี้นะครับปัญหาเกิดจากตัวลูกลอยนะครับลูกลอยด้านในนะครับขัดอยู่นะครับค้างอยู่นะครับนี่สังเกตไหมครับรถมาจากบุรีรัมย์นะครับกท27สวยซะด้วยงวดนี้อย่าลืมนะครับ27นะครับ ว่ากันนะครับ27นะครับมาให้หวยถึงที่นี่เลยนะครับครับก็ในการให้ลูกน้องรื้อนะครับรื้อนะครับรื้อวาล์วมาดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับอาการนี้ก็สรุปได้อยู่แล้วว่าอาการนี้ลูกลอยค้างนะครับตัว safety valve นะครับเกิดการขัดนะครับ ครับก่อนอื่นก็ให้ปล่อยแก๊สระบายแก๊สนะแรงดันในถังออกให้หมดก่อนนะครับถึงทางลูกค้าบอกว่าใช้แก๊สหมดแล้วก็จริงอยู่เติมแก๊สไม่เข้านะครับแต่ว่ามันก็ยังมีไออยู่นะครับต้อง ยังไงก็อย่าวางใจนะครับพยายามปล่อยค่อยๆคลายน็อตออกรอบๆนะครับแล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกนิดนึงนะครับฟืนไฟระวังนะครับไม่ใช่อีกคนนึง ถอดวาล์วอีกคนนึงเจียเหล็กอีกคนนึงจุดบุหรี่ไม่ได้เลยนะครับยังไงก็ก๊าซยังมีไออยู่ในถังนะครับ ค่าของก๊าซนั้นยังหนาอยู่นะครับความหนาแน่นของก๊าซยังมีอยู่นะครับต้องระมัดระวังนะครับถ้าถังเย็นๆนี่ต้องระวังมากนะครับถังเย็นจะเป็นแก๊สจะชอบของเย็นนะพอเย็นปั๊บก็จะเป็นน้ำแข็งตกอยู่ก้นนะครับก็จะไม่ไปไหนนะครับ เพราะนั้นบางครั้งถอดวาล์วเสร็จใส่วาล์วก็ยังใช้แก๊สได้อยู่เหมือนกันนะครับ นั้นต้องระมัดระวังอย่างแรงนะครับ ก็เตือนไปด้วยนะครับคนไหนที่ถอดวาล์วต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ อาการนี้ก็คือวาล์วค้างอยู่ด้านในนี้เนี่ยออกมาแล้วนะครับสังเกตไหมครับว่าดึงยังไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะ วาล์วมันลูกลอยมันขัดนะลูกลอยมันง้างขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ มันฟ้องเต็มตลอดนั่นเองนะครับพอฟ้องเต็มตลอดนั้นก็ ต้องกดมันฮะ ดัดวาล์วเพื่อเอาวาล์วออกจากตัวถังให้ได้นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับสังเกตไหมถ้าวาล์วยังค้างอยู่นี่นะเนี่ยมันอยู่ท่าเต็มตลอดนี้ฮะมันไม่ลงครับถึงออกข้างนอกยังไม่ลงเลยฮะสังเกตไหมครับมันค้างอยู่อย่างเงี้ยเกยังขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ถังครับไม่มีอะไรแล้วครับในถังก็ไม่มีอะไรแล้วแก๊สหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีไอแก๊สอยู่นะครับตอนนี้ก็วางใจไม่ได้นะครับวางใจไม่ได้นะครับจุดไฟติดอยู่นะครับพยายาม ห่างไฟนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็แต่การเช็ควาล์วดูนะครับว่ามันเป็นอะไรมันฝืดอะไรนะครับก็เจอแล้วครับสาเหตุเพราะว่ายางบวมนะครับยางบวมนะครับแล้วก็ลู่วิ่งไม่สะดวกนะครับเป็นลู่วิ่งมันเป็นระบบ mechanic นะครับวิ่งเข้าวิ่งออกนะเป็นรางครับ พอลูกลอยยกขึ้นมาแล้วไปขัดกันอยู่ทำให้ไม่สามารถจะเติมแก๊สเข้าได้มันล็อกครับมันก็บล็อกวาล์วให้แก๊สจ่ายได้น้อยๆนะครับอันนี้ เคลียร์เสร็จแล้วก็เอาลมเป่าให้เรียบร้อยนะครับรักษาระบบเดิมให้ได้นะครับ
กดแรงๆพูดเลย โอเค
safety valve ต่างๆต้องอยู่สภาพเดิมนะครับ ก็แต่การล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาไปใส่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ต้อง test นะครับ test นะครับใส่ประกอบเสร็จแล้วต้อง test นะครับลูกลอยขึ้นลงปกติไหมนะครับขึ้นได้ลงได้ต้องสุดนะครับหลังจากใส่นาฬิกานะครับตัวนี้เขาเรียกนาฬิกานะครับเวลาขึ้นยกขึ้นสุดก็ต้องขึ้นสุดนะครับไม่ตรงเราต้องปรับให้ตรงนะครับลงไม่หมดต้องปรับให้ลงให้หมดนะครับ เพราะอะไรนะครับที่ตั้งจุดไม่ตรงครับมันมีจุดของมันนะครับ center ต้องได้นะครับเราต้องหมุนนาฬิกาให้ ลงนะครับฉะนั้นถ้าลงไม่หมดเดี๋ยวเวลา วัดระดับแก๊สจะไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องปรับให้ตรงให้สุดนะครับ เนี่ยปรับให้ได้ระดับครับปรับให้ได้ระดับตรงเสร็จปั๊บหมด คราวนี้ก็ต้อง test ทีครับ ขึ้นสุดนะครับ ลงสุดนะครับ ขึ้นสุดนะครับลงสุดนะครับนี่ครับแล้วไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้ชอบเคาะถังนะก้องก้องก้องเนี่ยเวลาวิ่งไปเอ๊ะทำไมมันดังดังเนี่ยบางทีไอ้ตัวยางที่รองเนี่ยมันหายไปมันก็ดังนะครับต้องสังเกตดูบางคนใส่วาล์วยาวกว่าถังก็มีนะครับวาล์วมันมีหลายไซส์นะครับต้องดูด้วยนะครับ การใส่วาล์วก็ต้องดูเหมือนกันนะครับทุกอย่างต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ <laughs> นั่นแหละครับบางคนจับวาล์วได้ใส่เลยนะครับไม่เคยเอาเกเอาลูกลอยมาวัดขึ้นลงขึ้นลงหรือว่าขึ้นมันสุดไหมไม่สุดไหมบางทีถึงขึ้นลงไม่สุดเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วประกอบครับทางเราไวครับรวบรัดตัดใจฟาร์มนะครับเสร็จแล้วเก็บเครื่องมือครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็ต้องเติมแก๊สแล้วก็ test นะครับ test ดูว่า ใช้แก๊สได้ไหมแก๊สรั่วไหมเช็คระบบอีกทีนะครับว่ามีการรั่วซึมที่วาล์วไหมนะครับ โดยใช้ detector จับอีกทีนะครับแล้วก็ใช้ฟองน้ำอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปเติมเลยว่าเป็นยังไงเติมเข้าไม่เข้านั่นแหละครับเดี๋ยวเราพากันไปเติมเลย
ครับ
ตอนนั้นบุรีรัมย์หาเงินดีไหม
ก็ ดีครับผมช่วงที่ยังไม่เกิดโควิดก็ใช้ได้อยู่ครับก็วิ่งดีอยู่ครับวิ่งดีเลยแหละบุรีรัมย์วิ่งดีเลยครับ
วิ่งดีอยู่
แต่พอมาเกิด โควิด-19นี่ก็ นั่นแหละครับแย่ๆตามกันเลย
แล้วนี่วิ่งมาตีมาจากบุรีรัมย์เลยตั้งใจมานี่โดยตรงเลยหรือว่ายังไง
ครับตั้งใจไว้นี่เลยครับ
จริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่มีคนมานะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
<laughs> นึกว่าแอบมาส่งคนที่นี่หรือเปล่า
เฮียดูรถผมว่ามีของมีอะไรไม่มีครับไม่มี
นั่นแหละมาคนเดียวหรือมากับครอบครัว
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเลยตียาวไปเลยเอาลูกเมียไม่ว่ามาถึงนี่อ่ะที่นู่นก็
ก็ต้องบอกแล้วครับเพราะว่า
แล้วมันจะคุ้มก็เดี๋ยวมาซ่อมถึงที่นี่อ่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมลองเติมแก๊สวิ่งดูมันตกโลละเกือบ4 บาทอย่างเงี้ยมันไม่ไหวครับต้องมาซ่อมครับ
เติมน้ำมันตกโลละ4 บาท
ใช่เติมน้ำมันครับ
ตกโลละ4 บาทวิ่งไม่ไหวอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ผมทำเฉพาะที่เติมแก๊สไม่เข้าด้านข้างหน้าระบบจูนอะไรผมไม่ได้ยุ่งนะเพราะระบบมันปกติอยู่แล้วนะครับยุ่งแต่เฉพาะที่ถังใส่นะครับ
ครับเข้าใจ ขอบคุณเฮียมากครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวลองทำเสร็จแล้วเดี๋ยวลองไปเติมแก๊สกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง
ครับได้ครับครับ
รู้จักปั๊มไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักนะโอเคเดี๋ยวไปเลยครับผมไปขึ้นรถเลย
ครับ
คันนี้นะครับบุรีรัมย์นะครับดั้นด้นมาถึงนี่เลยดู ครับเดี๋ยวก็ให้ช่างอาร์ตนะครับช่างอาร์ตนั่งรถไปด้วยนะครับจะได้เช็คว่าเติมเข้าไม่เข้ามีรั่วหรือเปล่านะครับช่างอาร์ตเราเดี๋ยวไปถึงปั๊มเลยนะครับวันนี้
แล้วที่นู่นไม่มีช่างเหรอครับ
ไม่ทีนี้ผมจะได้แนะนำไงผมจะได้แนะนำพรรคพวกกันมาไงตอนนี้
อืม
ใช่ไหม
แถวนู้นไม่มีศูนย์แก๊สใช่ไหมมีไหม
มันมีแต่เขาไม่ได้เก่งแบบนี้เขาก็จะให้เปลี่ยนท่าเดียวอะนึกออกไหม
อ๋อ ให้เปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เออให้เปลี่ยนอย่างเดียวทีนี้เฮียดูของเฮียน่ะเขาบอกว่ามันซ่อมได้ ตรงไปใช่ไหม
ตรงไปครับ อ๋อก็เลยมาซ่อมที่นี่
ใช่ อันนี้ลักษณะซ่อมเป็นยังไงน้องน้องรู้ไหมเนี่ยช่างรู้ไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็ถอดออกมาซ่อมข้างนอกครับ
มันเป็นยังไง
มันเป็นที่วาล์วข้างในครับวาล์วถังข้างในครับ
เออ
ใช่
มันค้างอยู่ใช่ไหมมันไม่ลงใช่ไหมหรือไง
ใช่ครับมาตั้งแต่กี่โมงเลยวะ
ออกมา ตี 2
ตี 2
อ่า
โอ้โห
เติมน้ำมันมาหมด
ถึงนี่กี่โมง
ไป หมดไป1,500
อื
<laughs> ขาเดียวนะ
ม
ขาเดียวหมดไป1,500
มาถึงนี่กี่โมงครับ
มาถึงนี่ก็ ที่มาถึงร้านประมาณ6 โมงอ่ะ6 โมงครึ่งอ่ะจอดรออยู่ข้างหลัง
อ๋อถึงว่าพอเปิดร้านมาป่าเข้ามาคันแรกเลย
ใช่ใช่
แสดงว่ามาจอดรอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มาจอดรอ เติมเฮียให้เติมเท่าไหร่เติมให้
ก็แล้วแต่พี่อะครับพี่จะเติมเท่าไหร่ เติมได้หมด
เติมสัก500เติมได้ปกติ
เป็นไงป๋าเข้าไหมครับ
เข้า
เข้านะเข้าปูดเลยนะ
ปกติเข้าปกติ
โอเคครับ
เดี๋ยวลองดู500
อันนี้เติมเท่าไหร่ป๋า
500
500 บาท
ครับ โอเค
เป็นไงไปเติมแก๊สมาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับไปเติมแก๊สมานะครับเฮียครับ
เหรอ
ก็เติมแก๊สได้ปกติครับผม
เข้าไหม
เข้าครับ
เต็มถังไหม
เติมมา500ครับ
500เองนะทำไมเติมให้เต็มล่ะประหยัดไว้ก่อนเนี่ย
ก็ ดูเงินเฮียก่อนครับ
<laughs>
ครับก็วันนี้ก็
เป็นไงมาครั้งแรกมาเจอที่นี่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้มาครั้งแรกรู้สึกประทับใจร้านเฮียมากครับผม
ประทับใจนะ
ครับประทับใจมากครับแก้ปัญหาถูกจุดครับ ก็ถ้าเป็นที่อื่นก็จะให้เราเปลี่ยนอย่างเดียวแต่ของเฮียเปลี่ยนเฉพาะจุดก็โอเคครับได้
คือระบบแก๊สได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาระบบแก๊สนะผมจะต้องรู้จริงแล้วก็รู้ทะลุนิดนึงถ้าไม่ทะลุเราทำเกี่ยวกับแก๊สไม่ได้บางคน
ครับ ครับ
ทำงานแต่ไม่ศึกษางานตัวเองเงี้ยเยอะมากนะครับ
ครับครับ
อย่างผมจะศึกษาว่าระบบแก๊สทำงานยังไงนะครับกลไกแต่ละตัวทำงานยังไง
ครับ ครับ
ตัวหม้อต้มตัว regulator ทำงานไงวาล์วถังทำหน้าที่อะไร
ครับ
ทำไมมันถึงตัดทำไมมันถึงล็อกอะไรพวกนั้นนะต้องดูตรงนั้นแหละครับ
ครับ
ก็โอเคมาถึงนี่ผมก็ดูแลให้เต็มที่เลยมาจากบุรีรัมย์เลยนะ
ครับก็ขอบคุณอย่างมากครับเฮียประทับใจจริงครับวันนี้
ได้
ครับผม
ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฝากติดตามด้วยนะครับเอากำลังใจแค่นั้นพอแล้ว
ครับกดไลค์กดแชร์ให้ครับเดี๋ยว ได้ครับผมได้
แต่ว่าบางคนเอางานให้ผมทำเนี่ยผมยังเป็นมาทุกอย่างผมไม่ได้รับทำทุกอย่างงานแก๊สเป็นรายหลักอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
เมื่อวานมาลูกค้ามาทีนึงผมก็ไม่ได้ดูพอดีมาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์เรื่องอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำก็ไม่พอใจกลับไปก็โอ้เราก็ไม่รู้จะว่ายังไง
อ๋อครับ ครับ
พอดีผมไม่อยู่ไง
ครับ
เรื่องเกียร์เรื่องอะไรพวกนี้เราไม่ได้ทำนะครับต้องทำโดยตรงเฉพาะทางอะพูดง่าย
ครับผมใช่ครับ
นั่นแหละ ทานกาแฟยังข้างใน
ครับผมครับครับ ครับ
<laughs> โอเคเดินทางกลับเลยไหมเนี่ย
เนี่ยขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับครับผมครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ ครับก็นะครับเคสบุรีรัมย์ก็จบไปได้ดีนะครับครับก็นั่นแหละบางเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องวาล์วเรื่องถังอะไรพวกนี้งานที่เราทำประจำอยู่นะครับเรามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องวาล์วถังเพราะว่าเราศึกษาอยู่นะครับว่าวาล์วถังทำหน้าที่อะไรนะครับ safety valve ตัวไหนนะครับทำให้มันตัดถัง 85% นะครับเวลาเติมแก๊สเต็มถังปั๊บ เติมได้แค่ 85% เพราะอะไรอะไรมันตัวตัดครับมันจะมีตัวกลไก mechanic นะครับ เป็นลูกสไลด์เข้าไปนะครับพอสไลด์เข้าไปไปขัดปั๊บ นะครับมันก็จะ ปิดวาล์วนะครับให้แก๊สไหลเบาๆรินทำไมถึงรินแก๊สได้นะครับนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วมันตัดแล้วอย่างบางปั๊มยังอุตส่าห์รินเข้าไปค่อยๆรินเขย่าเขย่าโยกให้ลูกลอยมันขยโยกให้ได้นะครับพยายามฝืนให้มันเข้าเต็ม 100% ให้ได้นะอย่าไปฝืนมันเลยนะครับเขาทำให้แค่ 80% ก็ 80% นะครับเพราะว่า ทำให้มันมีช่องว่างบ้างนะครับของถังของเนื้อแก๊สนะครับไม่ใช่แน่นเป๊ะไม่มีที่หายใจเลยนะครับก็พยายามนิดนึงนะครับก็รักษาระดับนิดนึงนะครับบางคนเติมเต็มแล้วก็เขย่าอยู่นั่นนะครับเขย่าให้มันล้นไปในขนาดไหนนะครับก็ว่ากันไปนะครับ แต่คราวนี้เรามาถึงพูดถึงปัญหานะครับก็วาล์วมันมีกลไกของมันอยู่นะครับว่า เวลาเติมไปแล้วลูกลอยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปพอขึ้นไปสุดถึงจุดที่ 85% นะครับก็จะมีกระเดื่องวาล์วหรือแกนวาล์วนะครับมันก็จะไป ป๊อกปิดไปเลยนะครับปิดไปเพื่อให้ ไม่ให้เติมแก๊สได้นะครับแต่ว่ายังเข้าได้เบาๆรินๆนั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับที่มีปัญหาคราวนั้นมันเข้าไปแล้วมันไปขัดอยู่นะครับมันไปขัดอยู่เงี้ยนะครับ พอขัดเสร็จแล้วเวลาคราวนี้ ไอ้ลูกลอยมันก็ไม่ลงครับมันก็ขัดอยู่เงี้ยคราวนั้นมันก็บอกว่าแก๊สเต็มตลอดแก๊สเต็มตลอดแก๊สเต็มแล้วไม่ให้เติมนั่นแหละครับเราก็ต้องแก้ตรงนั้นนะครับ พวกนี้เกิดการสึกนะครับสึก พวกนี้แกนพวกนี้จะมีกรอบจะเป็นพลาสติกตัวโครงสร้างจะเป็นพลาสติกสึกง่ายนะครับบางทีลูกลอยยกขึ้นยกลงบ่อยๆแล้วก็มีขี้แก๊สมีอะไรไปอุดตันนะครับพวกเศษเขม่าต่างๆนะครับก็จากการล้างแก้ไขให้จบมันก็จบนะครับ บางครั้งไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่าแต่เคสนี้ทาง ลูกค้าหรือ FC บอกว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งระบบนะครับก็คือเปลี่ยนเลยนะครับยกนะครับว่าไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับอาจจะเป็นที่ วาล์วหรือว่าเป็นที่หัวเติมอะไรประมาณนั้นก็ยังหาจุดกันไม่เจอนะครับก็จะยกทั้งเซตประมาณนั้นก็ จริงๆแล้วบางจุดเราต้องไล่นะว่ามันเติมไม่เข้าเพราะอะไรนะครับเราสังเกตดูนะลูกลอยนะครับนาฬิกาแก๊สหมดแล้วแต่ในนาฬิกาไม่ลงหรือว่ารีวิวไม่ลงก็ยังขัดอยู่ที่เดิมนะครับพวกนี้เราก็ต้องดูเป็นการสังเกตดูครับเพราะเราทำอาชีพนี้นะครับ เพราะนั้น ผมจะรู้เฉพาะเรื่องที่ผมทำนะครับบางครั้งผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะครับก็บอกเพื่อนๆไปแล้วบางคนเอา เครื่องมาให้ทำเกียร์มาให้ทำนะครับบางคนยกเกียร์มานะครับบางคนเอาเครื่องมา wiring ให้หน่อยครับผมไม่ได้ทำนะครับบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ทำนะครับ บางคน <coughs> ช่วยยกคลัตช์ให้หน่อยครับอาจารย์คลัตช์ไม่ดีเลยวิ่งคลัตช์ลื่นโอ้ยผมไม่ได้ทำครับนะครับ บอกไม่ได้ทำก็มาแต่ไกลก็มาว่ากันอีกนะเราทำไมมามันต้องไกลแล้วไม่ได้ทำให้นะครับกับผมไม่เคยลงว่าผมรับทำนะครับบอกเป็นวิทยาการกันเป็นวิทยาทานกันไปให้ไปทำกันเองนะครับ แต่เรื่องแก๊สนี่เราทำอยู่แล้วนะครับก็ ส่วนใหญ่จะ 90% นะครับ 95% ดีกว่าที่เราทำอยู่ที่นี่นะครับก็เราทำเรื่องแก๊สเราก็ต้องรู้ให้ทะลุว่าเรื่องแก๊สรู้ให้จริงนะครับกล่อง ECU แก๊สอะไรพวกนี้นะครับที่เคยทำที่เคยบอกไปนะครับก็ซ่อมได้ก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ก็มีช่างบิ๊กก็ทำ remap อยู่นะครับ remap เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ทำยังไงไม่ต้องไปใส่ตัวช่วงเขาลงอะไรเราไม่ต้องไปใส่แล้วครับตัวช่วยคันลงคันเร่งใช้ remap กล่องหลักก็ได้เหมือนกันนะครับก็เทคนิคนี้ก็ว่ากันไปติดต่อกันเองนะครับ <coughs> ครับก็นั่นแหละครับ เคสนี้ก็จบไปได้ดีนะครับลูกค้าก็ happy นะครับประหยัดนะครับก็ คิดค่าบริการไปหลักร้อยนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับ 400-500 บาทนะครับค่าบริการไปนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องไปเสียยากนะครับแต่ว่าอะไรนะเสียค่าน้ำมันมา1,000 กว่าบาทนะครับขาเดียวนะครับถ้าขากลับไม่ได้นี่ก็ต้องเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับแต่นี่เราใช้แก๊สได้สบายๆนะครับก็ภูมิใจนะครับที่กลับไปสบายๆนะครับก็นะเมียไม่ว่าแล้วครับ <laughs> อุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงนี่นะครับเราก็ต้องทำให้นะกรณีที่เป็นแก๊สนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับก็ฝากเป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้อย่าหวังอะไรมากนะครับอย่าคิดไปเองนะครับก็พยายาม ที่เราทำได้เราก็ทำทำไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านทุกนายนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาเฉพาะความรู้ไปนะครับอันไหนที่รู้แล้วก็ปล่อยวางกันไปนะครับอย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสมันนะครับอย่าไปหวังอะไรมากนะครับ ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วก็เก็บเกี่ยวกันไปโอเคครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นมัสการครับหลวงพี่
อ่า
เป็นไงครับวันนี้มันที่นี่เป็นไงครับ
ก็มาเนี่ยมาช่วงบ่ายนี่ก็เสร็จเนี่ยโหมันก็จะบริการดีไง มาเงินกันก็ดี ทุกอย่าง มาเถอะ ถ้าเกิดที่นี่ไม่ดีแล้วที่ไหนก็คงจะดียากนะอ้าวแต่จริงๆก็บริการกันเองอ่ะทุกอย่าง
โอเค เนี่ย หลวงพี่ไม่พูดปดอยู่แล้วนะครับงานนี้
พูดปดไม่ได้ผิดศีล
นะพี่ตีนครับนี่ครับ
ก็เห็นอยู่กับตานี่แหละก็นั่งดูอยู่กับตาเนี่ย วันนี้ก็
เรียบร้อย
4-5 ชั่วโมงไม่ไปไหนเลยอยู่นี่แหละ เจ้าของร้านก็ถวายกาแฟแก้วเดียว <laughs> เพราะนอกนั้นถวายไม่ได้แล้ว
ถวายไม่ได้แล้ว
หมดเวลาหมดเวลา
ฉันไม่ได้แล้ว
หมดเวลาใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
เอ่อ
โอเคครับ
ขอให้ร้านเจริญรุ่งเรืองนะ
สาธุครับ
ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ
สาธุครับ
อ่า